สวัสดีค่ะ ได้เวลาเข้าครัวกับสมพรกันแล้วนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูผัดวุ้นเส้นใส่กะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็จะมีไข่ด้วย มีแครอทหั่นฝอยนี่นะคะกะหล่ำปลีก็หั่นเป็นเส้นยาวๆนะคะวุ้นเส้นนี่ก็นำไปแช่น้ำนะคะสมพรไม่ได้ลวกนะคะ ใช้แช่น้ำอย่างเดียว วันนี้ก็จะผัดใส่ไข่1ฟองนี่เลยจ้า แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ ใครที่ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะเลยจ้า เราก็ไปทำการผัดกันเลยนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆทำเอง กินเอง อร่อยเองจ้า ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เมนูนี้นะคะ สามารถที่จะกินเล่นได้นะคะนี่นะคะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราสับไว้ลงไปเลยนะคะ เจียวกระเทียมกับพริกให้หอมก่อน ใครที่มีเด็กกินนะคะ ก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ ใส่พริกก็จะมีรสเผ็ดนิดๆ นี่เลยจ้า กระเทียมหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า ไข่ใช้แค่ฟองเดียวนะคะ ผัดง่ายๆเลยจ้า ใส่ไข่นะคะ เราก็ใส่กะหล่ำปลี แครอทลงไปเลยจ้า ใส่ไปพร้อมๆกันเลย กะหล่ำปลีนี้นะคะ สมพรจะไม่ผัดนิ่มเกินนะคะ จะใช้แบบกรุบกรอบนะคะ ใครชอบแบบนิ่มก็ผัดนานหน่อยนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ อันนี้เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยได้นะคะ วุ้นเส้นก็แช่น้ำแล้วนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณ2ช้อน ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้า วุ้นเส้นนี่ก็แช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ วุ้นเส้นนะคะ เราแช่น้ำไว้ ก็จะไม่ค่อยนิ่มเนี่ยเราจะเติมน้ำลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันเลย นี่ วุ้นเส้นก็นิ่มแล้วนะคะ ใครชอบแบบกะหล่ำปลีนิ่มเราก็ผัดนานหน่อยเติมน้ำลงไปได้ เมนูกินเล่น เมนูกินกับข้าว อร่อยๆจ้า ผัดวุ้นเส้นกะหล่ำปลีใส่ไข่นะคะ อร่อยง่ายๆแบบบ้านๆจ้า นี่นะคะ กะหล่ำปลีก็จะมีความกรุบกรอบอร่อยๆ เราก็ชิมรสกันนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้า แค่นี้นะคะ เราก็ได้เมนูกินเล่นกินกับข้าวนะคะ น่ากินมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะ วุ้นเส้นผัดใส่กะหล่ำปลี มีไข่นะคะ ไปเลยค่ะ ตักใส่จาน นี่กำลังร้อนๆเลยนะคะ อร่อยอร่อย วุ้นเส้นก็เหนียวนุ่ม กะหล่ำปลีก็จะมีความกรุบกรอบ รสชาติก็จะมีเผ็ดนิดหวานหน่อย นี่นะคะ อร่อยอร่อยจ้า วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆนะคะมาทำทานกันนะคะ เมนูบ้านๆนะคะ อร่อยอร่อยจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็นำไปทำทานกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆทุกๆวันนะคะ อร่อยๆจ้า พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ ไปค่ะ ไปทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ